สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์
ผมโจ๊กหมู
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะ ไม่มีเสื้อบอลมาให้ดู แต่เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องโจ๊กนะ เรื่องโจ๊กของการ เขาเรียกว่า
ลงขายเสื้อบอล
ลงขายเสื้อบอลใช่ใช่เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะ
ใช่ไหมลงขายเสื้อบอล อืม
เลยผมก็เลยบอกว่า ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวนะผมไม่อยากเก็บไว้คนเดียวจะต้องให้คนอื่นรู้ด้วย
อืม ต้องให้ชาวโลกรู้ด้วย
เฮ้ยพี่แถวนี้มันมี รถเมล์วิ่งผ่านเนี่ย
ไม่มีครับทำไมเหรอ
แต่ผมว่ามีนะ
ไม่มีนะผมว่า
ผมว่ามี
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีป้ายก็มันมีป้ายก็มันมีป้าย
อืม
<laughs>
<laughs> ฟังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับครับครับผมมีอะไรครับ
ร้านฟังเนี่ยมันมีกี่สาขาทั้งหมดตอนเนี้ย
ผมมี2สาขาพี่
สาขาแรก
อยู่ไต้หวัน
อ๋อโอ้ยที่ต่างประเทศด้วยสาขาที่สองล่ะ
ใช่ อยู่ใต้ถุน
อือหืออ่ะเอาเข้าไป
พี่
ครับ
วันนี้ไหนๆเราก็มาทำคลิปเรื่องโจ๊กนะเกี่ยวกับเสื้อบอล
อืม ครับโอเค
อ้าว ได้ข่าวมีเรื่องโจ๊กผมเคยเห็นพี่ขายเสื้อบอลเนี่ย
ใช่แต่ก่อนขายเครื่องเสื้อบอลอยู่ตอนนั้นผมซื้อมาเท่าไหร่320นั่นนะ320พอได้ของมาถึงปุ๊บ
ใหญ่ไป
มันเล็กไปสิเล็กไปครับครับไป
อ๋อเล็กไปครับ ไม่ใช่ครับค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสิ
ค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว
<laughs> คือสำหรับเรามันใส่ไม่ได้แต่ผู้หญิงใส่ได้ผมก็เลยลองโพสต์ขายดู
โพสต์ขายแม่งเลย
โพสต์ขายเลยซื้อมา320
โพสต์ขาย200
320
เดี๋ยวก่อนจะหายังเนี่ย
โพสต์ ยังไม่ฮาตอนนี้ไม่ฮาตอนนี้ไม่ฮา
โอ้โหคุณผู้ชมแบบรอฮะ
ฮาตอนจบ
โอเคจัดไปเอาต่อ
<laughs> ตอนนี้ตอนโพสต์ขาย220เอ้ยซื้อมา 320
โอ๊ยนอนดีกว่าวะ
อ้าว ยังไม่ฮา เดี๋ยวนะ ซื้อมา320โพสต์ขายไป390พอปุ๊บเราก็โพสต์ขายสักพักหนึ่งจะมีน้องคนหนึ่งผู้หญิงน่ารักน่ารัก
เฮ้ยจริงเหรอ
น่ารักน่ารักน่าเขาบอกเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เมืองทอง
อุ้ยเด็กวัยรุ่น อุ้ย
ผมโพสต์ขายไป390รวมส่งลงทะเบียนแจ้งรายละเอียดไปใน inbox ว่า390 บาทรวมส่งลงทะเบียนน้องเขา
โอ้ยนอนดีกว่า
ยัง <laughs> พอรายละเอียดปุ๊บเราส่งเลขบัญชีไปให้น้องเขาโอนสักพักหนึ่งน้องเขาทักมาว่าพี่เป็นแฟนเมืองทองนะแต่หนูอยากได้เสื้อตัวนี้มาก390เนี่ยตังค์หนูไม่พอพี่ ตังค์หนูไม่พอนะหนูมีแค่350 350เราซื้อมา320เราขาย250อ้าวมันก็ยังมีกำไรนิดๆอยู่อ้าว5 บาท 10 บาทก็เอาน้องก็อยากได้เขาบอกแฟนพันธุ์แท้
โอเค กำไรตัวละ5 บาทแสนตัวเท่าไหร่
5 บาท แสนตัวเท่าไหร่ล่ะ
500,000
500,000ทีนี้พอเขา350ปุ๊บ สักผ่านไปนึกเขาจะโอนหนูเอานะพี่โอเค
เขาโอนให้พี่เลยใช่ไหม
ยังผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขามาอีก บอกพี่ หนูในบัญชีไม่พอ350อีกอะ หนูขอสัก300ได้ไหม ขาดทุนละทีเนี้ย
อืม
สักพักหนึ่งวันนั้นเป็นวันเสาร์
เออ
วันนั้นวันเสาร์เขาก็ทักมาช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะ
อืม
พี่ มีตังค์ให้หนูยืมหน่อยไหม
เฮ้ย
Okay. Yeah.
โอ้ยนี่มันยืมตังค์เลยเหรอ
สัก200เขาก็บอกว่าพี่หนูจำเป็นต้องใช้จริงๆอีกวันสองวันหนูคืนให้พอเขายืม200ปุ๊บเราก็โอนให้เขาประมาณบ่ายสอง
โอ้ เออ
เออ200นะ
อืม
พอ5 โมงเย็นปุ๊บ
เขาคืนโอนคืนมาเลย
ไม่ดิเขาบอกเขาไปเช็คอินที่สนามที่ไปที่สนามบอลแต่ไม่บอกว่าทีมไหนหรอกอ่ะเขาไปดูบอลเอ้า
เออ
ไหนเขาบอกเขาจำเป็นต้องใช้เงินเขาต้องเขาไปดูบอลเงิน200เอ้าเขาจำเป็นตรงไหนก็เย็นมาไปดูบอลอยู่เลย เออพอครบกำหนดปุ๊บ3
เออว่ะ
วันผมก็ส่งหมายเลขบัญชีเข้าไปพี่เดี๋ยวอีกวันสองวันนะอีกวันเราให้โอกาสไปอีก3 วัน
เป็น6 วันละเมื่อกี้3ไอ้6 วันละ
เป็น6 วันแล้ว อ่า ผมก็ทักไป หนูยังไม่มีค่ะพี่รอเลื่อนไปก่อนอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
กี่วันละ
รอก็6 วันแล้วตอนนี้6-7 วันแล้ว
เออ
พอต่อไปปุ๊บ ผมก็ทักไปอีกเขาบอกยังพี่แล้วสุดท้ายเป็นไง
สุดท้ายก็คือว่าเขาก็โอนคืนมาให้พี่ก็จบ
เขาไม่โอนไม่อะไรผมก็บล็อกไปเลย
เฮ้ย
คือ
เดี๋ยว
บล็อกไปเลย
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็ผมไม่เอาไงเนี่ยผมไม่เอาอะไรผมก็บล็อกไปเลย
ลูกหนี้
อืม
ต้องบล็อกเจ้าหนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่อันนี้ผมเป็นเจ้าหนี้ผมบล็อกลูกหนี้
โอ้โหคุณผู้ชมคิดดู
อืม
ผมสรุปนะโพสต์ขายเสื้อตัวละ390
อืม ใช่
นะ ต่อเหลือ300
ครับตอนแรก350ก่อน
เออ
อืม
ต่อเหลือ350ต่อมาเหลือ300 นะเสร็จแล้วนะก็มาขอยืมเงินอีก200
อืม อืม
เท่ากับเสื้อตัวนั้นนะไม่ได้เหี้ย
<laughs> ถึงได้เป็นอย่างนี้ไงถึงได้หยุดขายเนี่ย
อ่ะสุดท้าย
<laughs> โอเค
สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุด
อ่ะสุดท้ายฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องเนาะก็ YouTube คุณ YouTube ก็คือคนบ้าเสื้อบอล
อืม
แล้วก็ Facebook ก็จะมีช่วงโพสต์ประมูลเนาะใครสนใจประมูลก็ครับผมขึ้นแล้วครับผม
เนี่ยเฟซบุ๊กขึ้นตามเนี้ยตามหน้าจอเนี่ย นะ
Facebook คุณสถาพรสะอาด
อืม
ประมาณนั้นก็เที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงบ่ายโมงวันนี้แหละมี
ใช่ช้าหน่อยก็ประมาณบ่ายหนึ่งลงประมูลประมาณ20ตัว
อืม อืมประมาณนี้แหละ
ผมถามจริงทุกวันนี้ดูคลิปผมบ้างไหม
ก็ดูนะครับดู
ช่องเนี่ยช่อง 9
คนบ้าเสื้อบอล Channel
อันนี้ผมฝากให้พี่ออฟด้วย
เออ
แกประมูลชนะ
อ๋อ
ที่ทำงานที่เดียวเขาก็ให้เขาเสื้อปารีสเผื่อเขาจะเข้ามาดูคลิปก็เนี่ย
ครับผม ครับ อืมปารีส
อืม
ที่ชนะแมนยูใช่ไหม
อ่ะ จำได้เนี่ย
<laughs> โอเค
นะก็โอเควันนี้ก็มาเรื่องโจ๊กๆสนุกสนานกันนะ
โจ๊กมีความรู้มีสาระมากก็ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะ
ใช่ เออใช่โอเควันนี้ก็ลานะ
เนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ฟังช่วงนี้พอจะมีเรื่องแบบตลกตลกมาเล่าให้ท่านผู้ชมอะไรฟังหน่อยไหมตลกเกี่ยวกับเสื้อบอลเนี่ยมีไหม
มี มี
อืม
เรื่องมีอยู่แว่
ว่า
มีป้าคนหนึ่ง
ครับครับป้าคนหนึ่ง
มาขอซื้อเสื้อบอลผมแต่มีข้อแม้
ขอซื้อเสื้อบอล มีข้อแม้ด้วย
ใช่
อืม
ถ้าเขาซื้อไปเขาใส่เนี่ย เขาจะต้องไม่ดูแก่เขาจะต้องดูเด็ก
มีอย่างนี้ด้วย
อันนี้คือข้อแม้ของป้า
อ๋อ
ผมเลยแนะนำไปว่าป้าครับ ถ้าป้าจะใส่เสื้อแล้วให้มันดูเด็กนะ ป้าต้องไปใส่ผ้าอ้อม
เอาอีก
เอาอีกเรื่องนึงเหรอ
ไม่เอาคุณออกไปนะเอาคนใหม่มาเล่าแทน
คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>